สวัสดีครับ วันนี้บิวซังก็จะมารีวิวของไอเดียร้านหนึ่งร้อยเยนอีกแล้วนะครับ ที่รีวิวของร้านหนึ่งร้อยเยนเนี่ยไม่ใช่ต้องการที่จะแบบว่าให้ไป เฮ้ยซื้อที่ไหนอะไรยังไง คือที่อยากให้ดูเพราะว่าให้ดูไอเดียของเขาว่า เอ้ยไอเดียมันเจ๋งอะคือเราปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็ได้ของอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มความสะดวกสบายให้เรายิ่งขึ้น ในราคาที่ไม่แพงนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์ของการทำคลิป ร้านหนึ่งร้อยเยนบางคนเห็นว่า เอ้ย ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน คือทุกคนจ้องแต่บอกว่าอยากจะจ่ายตังค์อย่างเดียว อยากจะเสียตังค์อย่างเดียว แต่ทุกคนไม่มีจะมีใครบ้างที่คิดว่า เอ้ยไอเดียมันแปลกดีนะ แล้วก็เอาไอเดียเนี้ยลองไปคิดต่อว่าจะทำอย่างไรดีในผลิตภัณฑ์อื่นๆอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือฝากไปด้วยนะครับ วันนี้ที่บิวซังจะมารีวิวเนี่ยก็คือมารีวิวที่กรีดกระจกนั่นเองอ่ะไม่รู้ที่กรีดกระจกป่ะแต่บิวซังขอเรียกที่กรีดกระจกแล้วกันนะคือ แบบเวลา กระจกมันมีน้ำใช่ไหมแล้วเราก็เอาไอ้ไอ้เนี่ยไปกรีดมาให้มันน้ำมันมันแห้งจากกระจกนะ อันนี้ก็คือ เรียกว่าที่กรีดกระจกนะ ปกติเราใช้ที่กรีดกระจกแบบนี้ใช่ไหมครับ คือเวลาทำความสะอาดกระจกแล้วเราก็กรีดกรีดมาใช่ไหมแต่ทีนี้ปัญหาเนี่ยมันมีอยู่อย่างนี้ มาดูกันเลย อ่ะอันนี้อันนี้คือกระจกห้องบิวซังนะตอนนี้คือมันมันมีเป็นฝ้าเห็นไหมก็คือมันมีมันมีหยดน้ำอย่างนี้ใช่ไหมครับ เกาะอยู่ เวลาเราใช้ที่กรีดกระจกเนี่ยเราก็จะแบบว่า ปาดมันลงมาอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหมน้ำมันก็จะไหลลงมาใช่ไหมครับ ก็จะไหลลงมาเสร็จแล้วมันก็จะมากองอยู่ที่พื้นตรงนี้ ตรงนี้ก็จะแบบว่า น้ำนองเต็มตลิ่งเลยอันเนี้ยปาดมาปุ๊บใช่ไหมน้ำก็จะ ลงมาแบบเป็นเป็นน้ำพุเอ้ยเป็นน้ำตกอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม เห็นไหมน้ำก็จะลงมากระดงกระเด็นอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมอ่ะปาดออกมาให้เห็นเห็นไหม แล้วน้ำตรงนี้มันก็จะแฉะแล้วมันก็จะขึ้นราใช่ไหมครับเราต้องมานั่งเช็ดนั่งอะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเขาก็มีคนคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีให้แบบว่าเวลาปาดปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งเช็ดน้ำอีกทีหนึ่งปาดปุ๊บ แล้วน้ำเก็บเข้าไปในขวดในกระป๋องได้เลย เขาก็เลยผลิตเครื่องนี้ขึ้นมาเป็นไอเดีย หน้าตาคล้ายๆกัน ข้างล่างก็คือเป็นกระบอกเก็บน้ำนั่นเอง สามารถถอดหัวออกได้นี่นะ อันนี้คือดึงอันนี้ออกไปก็ถอดหัวออกได้แล้วใช่ไหม แล้วก็เวลาปาดปุ๊บน้ำจะเข้าไปในในช่องนี้ แต่ปกติเวลาเราปาดเนี่ยก็จะแบบกรีดกระจกมันลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่วิธีการปาดของอุปกรณ์ตัวนี้ ตรงกันข้ามก็คือเราปาดขึ้นไป ก็คือเราดึงมันขึ้นไป มันก็จะน้ำเข้าไปในนี้ ตอนแรกก็เอ๊ะมันจะได้หรือเปล่าปกติเวลาเราปาดเราจะลงมาใช่ไหมเราดันมันขึ้นไปเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ อ่ะอันนี้นะเราก็เอาอันนี้ไปติดไปข้างล่างก่อนนะ แล้วก็ปาดมันขึ้นไปเห็นไหมน้ำมันก็จะลงเริ่มลงมาแล้วเห็นไหม น้ำก็จะเข้าไปนี้ แล้วก็ปาดมันเข้าไปเรื่อยๆ เห็นไหมน้ำเข้าไปเลย อันนี้แค่ปาดเดียวนะ น้ำเข้าไปถึงแค่นี้แล้ว ลองปาดอีกทีหนึ่งอะ ได้ยินเสียงน้ำใช่ไหม ปาดสองทีน้ำเข้าไปครึ่งกระบอกแล้วเห็นไหม ถ้าเกิดสมมุติเราใช้ที่ปาดกระจกเมื่อกี้เท่ากับน้ำครึ่งกระบอกเนี่ยคือเราเทลงพื้นเลย อันนี้คือปาดแค่ครึ่งบานเองนะปาดกระจกแค่ครึ่งบานเอง น้ำก็เกือบเต็มกระบอกแล้วอ่ะ เราก็ปาดขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็ได้กระจกที่ใสๆเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้น้ำคือเต็มเลย อ่ะเห็นไหมนี่อันนี้ก็คือเป็น น้ำเข้าไปอยู่ในหมดแล้วใช่ไหมเราก็เราก็ดึงอันนี้ออกไป ดึงไอ้หัวนี้ออกไปปุ๊บมันก็จะ เอาไอ้เอาไอ้กระบอกเนี้ยไปเทออกได้ก็จบเรียบร้อยละ แทนที่จะเอาแทนที่น้ำพวกนี้มันจะกองอยู่ที่พื้นใช่ไหม ดูสิเวลาทำเสร็จแล้วเห็นไหม มันก็จะไม่มีน้ำหลงเหลือในนี้เลยในรางเลย กับที่ทำเมื่อกี้ที่ทำเมื่อกี้คือน้ำน้ำหลงเหลือเยอะมากก็คือตรงเนี้ยตรงนี้เป็นน้ำหมดเลย มันเป็นเป็นเป็นเศษน้ำอยู่น้ำก็กระชงกระชอกมันนี้อีกเพราะว่าเราทำ เรากรีดกระจกออกมาเมื่อกี้ เห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นการ คิดแบบง่ายๆคิดในทางตรงข้ามปกติปาดลงอันนี้ปาดขึ้นปุ๊บพอปาดขึ้นปุ๊บมันสามารถเอาน้ำใส่เข้าไปในกระบอกนี้ได้จบละด้วยไอเดียง่ายๆในราคาที่ไม่แพงวัสดุก็คือแบบปกติเลย ถ้าเกิดสมมติใครคิดอย่างนี้ได้นะจดสิทธิบัตร แล้วขายได้คิดสิมันจะเป็นเงินขนาดไหนนี่แหละคือสิ่งที่อยากให้เห็นว่าคนญี่ปุ่นเขาคิดอย่างไรคือเขาไม่ได้ขายผลิตภัณฑ์แต่เขาขายไอเดีย การที่เราทำผลิตภัณฑ์ขายเนี่ยขายได้ในราคาถูกกว่าสมอง คือ อุปกรณ์เนี่ยราคาถูกกว่าสมองคนเราคือถ้าเกิดสมมติเราขายสมองได้ขายไอเดียได้เนี่ยเราจะ มีพัฒนาต่อยอดอะไรไปได้เยอะเลยแล้วราคาก็จะแพงกว่าทำอุปกรณ์ด้วยเพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้ถึงทุกๆคนที่ดูคลิปของบิวซังถ้าเกิดสมมติเราคิดอะไรได้นะ ทำซะเหอะ สัปดาห์หน้านะบิวเอ้ยไม่ใช่สัปดาห์หน้าครั้งต่อไปบิวซังจะรีวิวอะไรนะติดตามตอนต่อไปนะครับ